ลูกไม่ขออะไรมาก หล่อน้อยก็ได้ หล่อมากก็ได้ แต่ขอให้หล่อ อยากได้คนที่มีความเป็นผู้นำ แต่ก็ต้องตามใจลูกด้วยขึมก็น่ารักดี แต่ถ้ามีอารมณ์ดีด้วยก็จะเลิศมาก เรื่องรูปร่างลูกไม่เน้นนะคะ แต่ถ้ามีกล้ามด้วยก็จะดีไม่น้อย กล้ามเป็นมัดๆนุ่มเป็นตอนๆได้หมดเลยค่ะ อ๋อ นุ่มมีได้นะคะ แต่ห้ามใหญ่กว่าลูก และลูกก็ขอคนที่กินตัวหอมๆจักระแลไม่เหนียว กลิ่นไม่เปรี้ยวจะดีมากค่ะ อ๋อ แล้วก็ขอเติมอีกนิดนึงนะคะ ถ้าโรแมนติกด้วยก็จะแจ๋วมากเลยค่ะ สาธุ
A few moments later.
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะท่าน ไม่เป็นไรค่ะ
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด ภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพ